สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะประจำวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ตามเวลาประเทศไทยค่ะซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะทรัมป์เสนอสายเหยี่ยวต้านจีนเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเยือนยุโรปผลักดันช่วยเหลือยูเครนชุดใหม่ ดับ 35 รายเหตุรถพุ่งใส่ฝูงชนที่ศูนย์กีฬาเมืองจูไห่ของจีน ส่วนเสริมข่าววันนี้วิเคราะห์เป้าหมายยุติสงครามในกาซายูเครนของทรัมป์นั้นยากง่ายเพียงใด รายงานพิเศษจาก VOA ไทยนายกแพทองธารพบชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสและส่งท้ายกันที่ Amazon ซุ่มพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะช่วยคนขับรถส่งสินค้าได้เร็วขึ้นจะเป็นอย่างไรรอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะยังอยู่กันที่โผของคณะทำงานชุดใหม่ของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหวมาฝากกันทุกวันเลยนะคะคุณรัฐพล
ครับก็มีการเสนอชื่อตำแหน่งสำคัญเพิ่มเติมนะครับโดยโดนัลด์ทรัมป์ผู้ที่ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้เสนอชื่อสสพรรครีพับลิกันไมเคิลวอลส์นะครับอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยงาน National Guard ของกองทัพบกสหรัฐแล้วก็อดีตทหารผ่านศึกให้นั่งเก้าอี้ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่นะครับจากการเปิดเผยของแหล่งข่าวใกล้ชิดอ้างอิงรายงานของ AP และ Wall Street Journal นะครับตำแหน่งดังกล่าวนั้นจะทำให้สสวอลส์สามารถให้คำปรึกษาแก่ทรัมป์ในประเด็นความมั่นคงต่างๆในขณะนี้ ตั้งแต่การจัดหาอาวุธแก่ยูเครนความร่วมมือทางทหารระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือและความขัดแย้งในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธที่มีอิหร่านหนุนหลังนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีความกังวลในหมู่พรรครีพับลิกันว่าการเลือกสสของพรรคไปนั่งในคณะทำงานชุดใหม่ของทรัมป์ในขณะที่ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยังไม่นิ่งนะครับยังไม่มีใครฟันธงอย่างแน่ชัดนั้นอาจจะทำให้ต้องมีการเลือกตั้งสำหรับเก้าอี้ที่ว่างลงนะครับ วอลซึ่งได้รับเลือกเป็นสสฟลอริดามาแล้วถึง3สมัยแล้วก็จะชนะการเลือกตั้งไม่นานแล้วก็เพิ่งชนะการเลือกตั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเคยดำรงตำแหน่ง ประธานคณะอนุกรรมาธิการความพร้อมด้านการทหารและสมาชิกคณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของสภาผู้แทนด้วยนะครับที่สำคัญครับวอลส์นั้นถูกมองว่ามีแนวทางซ้ายเหี่ยวเช่นเคยเรียกร้องให้สหรัฐคว่ำบาตรการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งเมื่อปี 2022 เนื่องจากข้อกล่าวหาว่าจีนนั้น คือจุดกำเนิดของการระบาดของโควิด -19 และยังมีเรื่องของการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมต่อชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมในมณฑลซินเจียงเป็นต้นครับ
ค่ะวอลซ์ยังเป็นผู้วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อนโยบายถอนทหารอเมริกันออกจากอัฟกานิสถานนะคะและขอให้มีการลงโทษผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์โจมตีที่สนามบินในกรุงคาบูที่ทำให้มีทหารอเมริกันเสียชีวิต 13 นายนะคะ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้สนับสนุนคำพูดของทรัมป์ที่ออกมาตำหนิโครงการเพิ่มความเท่าเทียมและความหลากหลายภายในกองทัพสหรัฐว่าเป็นนโยบายที่อ่อนแอเกินไปค่ะริชาร์ดโกเบิร์กผู้ที่เคยทำหน้าที่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติในการดำรงตำแหน่งสมัยแรกของทรัมป์ระบุว่าสสวอลส์คือตัวเลือกที่ดีผู้มีประสบการณ์ทำงานในกองทัพและในรัฐสภาสหรัฐโกเบิร์กซึ่งปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาระดับสูงขององค์กร Foundation for Defense of Democracies ในกรุงวอชิงตันกล่าวว่า ขณะที่ไฟกำลังลุกลามในหลายพื้นที่ทั่วโลก วอลซ์คือผู้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการช่วยว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ดับไฟเหล่านั้นค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้ทรัมป์เร่งเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งในคณะทำงานสมัย2ของเขาด้วยสมาชิกพรรครีพับลิกันที่แสดงความภักดีในช่วง 4 ปีที่เขาไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศนะคะ สื่อสหรัฐหลายสำนักรายงานตรงกันว่าทรัมป์เสนอชื่อวุฒิสมาชิกรัฐฟลอริดามาโก รูบิโอซึ่งมีแนวทางสายเหี่ยวต่อจีน อิหร่าน เวเนซุเอลา และคิวบา อีกทั้งยังเป็นผู้คัดค้านการสนับสนุนของสหรัฐต่อยูเครนให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ และผู้ว่าการรัฐเซาท์ดาโกตาคริสตี้โนเอมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิ ซึ่งทั้งสองอยู่ในรายชื่อของผู้ที่ทรัมป์จะเลือกเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ ก่อนที่ทรัมป์จะเลือกเจดีแวนซ์วุฒิสมาชิกรัฐโอไฮโอขึ้นมาดำรงตำแหน่งดังกล่าว เมื่อวันจันทร์ทรัมป์เสนอชื่อโทมัสโฮแมนอดีตรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐวัย 62 ปี ให้ทำหน้าที่ผู้คุมชายแดนคนใหม่นะคะตามที่เขารับปากเอาไว้ว่าจะขับผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายหลายล้านคนกลับประเทศและมีการเสนอชื่อสสเอลิส สเตฟานิกสังกัดพรรครีพับลิกันจากรัฐนิวยอร์กให้ดำรงตำแหน่งทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติคนใหม่และเสนอชื่ออดีตผู้ว่าการรัฐอาร์คันซอไมค์ฮัคคาบีให้เป็นทูตสหรัฐประจำอิสราเอล ทั้งนี้ทรัมป์มีกำหนดการเยือนกรุงวอชิงตันในวันพุธค่ะเพื่อพบกับประธานาธิบดีโจไบเดนที่เอาชนะเข้าไปในการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 ในการหารือเรื่องการเปลี่ยนผ่านอำนาจเมื่อทรัมป์เข้าพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมปีหน้านะคะนอกจากนี้ทรัมป์ยังมีแผนที่จะพบกับสมาชิกพรรครีพับลิกันในสภาสหรัฐในวันเดียวกันด้วยค่ะคุณณัฐพล
ครับอีกด้านหนึ่งนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคน เดินทางมุ่งหน้าไปยังกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมในวันอังคารนะครับเพื่อร่วมหารือเรื่องการส่งความช่วยเหลือชุดใหม่ให้กับยูเครนก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะพ้นจากตำแหน่งในเดือนมกราคมนะครับในวันพุธรัฐมนตรีบลิงเคนจะประชุมร่วมกับบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศของสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตเรื่องการสนับสนุนยูเครน ในวันเดียวกันที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะต้อนรับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนียบขาวซึ่งเจ้าหน้าที่สหรัฐบอกว่าไบเดนนั้นจะขอให้ทรัมป์อย่าเดินหนีออกจากยูเครนนะครับ ประเด็นความช่วยเหลือด้านการทหารจากเกาหลีเหนือแก่รัสเซียนั้นจะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือในหมู่รัฐมนตรีต่างประเทศนาโตเช่นกันและคาดว่าจะถูกนำไปพูดคุยในการประชุมกลุ่มเอเปกที่กรุงลิมาประเทศเปรูในสุดสัปดาห์นี้นะครับก่อนหน้านี้ยูเครนรายงานว่ามีทหารเกาหลีเหนือราว 11,000 คนเข้าร่วมรบกับรัสเซียในการต่อสู้กับทหารยูเครนบริเวณแคว้นเคิร์สของรัสเซียด้วยนำไปสู่การประณามของชาติสมาชิกนาโตในยุโรปหลายประเทศครับ
ค่ะด้านชาลส์คุปชานักวิชาการที่ Council on Foreign Relations ในกรุงวอชิงตันกล่าวกับ VOA นะคะว่าทรัมป์อาจพยายามเป็นตัวกลางให้เกิดการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้ระหว่างการหาเสียงค่ะแต่นักวิเคราะห์ผู้นี้ชี้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายตามที่ทรัมป์รับปากไว้และต้องใช้เวลานานในการนำเซเลนสกี้กับปูตินเข้าสู่โต๊ะเจรจาเดียวกันค่ะ หลังจากการหารือที่กรุงบรัสเซลส์รัฐมนตรีบลิงเคนจะเดินทางต่อไปยังเปรูค่ะเพื่อร่วมประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือ APEC รวมทั้งประชุมสุดยอดของประเทศสมาชิกกลุ่ม G20 ที่บราซิลโดยประธานาธิบดีไบเดนจะเข้าร่วมการประชุมทั้งสองเวทีนี้เป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะตามกำหนดการประธานาธิบดีไบเดนจะพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนอกรอบการประชุมเอเปกในวันเสาร์นี้โดยคาดว่าจะใช้เวลาราว1ชั่วโมงครึ่งค่ะอ้างอิงจากแหล่งข่าวที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะคะ เกี่ยวเนื่องกับประเด็นต่างประเทศของสหรัฐที่หลายคนจับตานะคะในยุคของทรัมป์ 2.0 ว่าจะเป็นอย่างไรว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้คำมั่นนะคะว่าจะยุติสงครามในยูเครนและตะวันออกกลางค่ะแต่สัญญาเหล่านั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนในรายละเอียดในทางปฏิบัตินะคะแผนดังกล่าวมีความสลับซับซ้อนอย่างไรติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวแพทซี่วิดากุสฟาราที่คุณรัตพลอ่อนสนิทนำมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะเข้าสู่การบริหารประเทศอีกสมัยหนึ่งนะครับจะต้องนำพารัฐนาวาของเขาท่ามกลางสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสรวมทั้งการต่อสู้ที่เกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียรุกรานยูเครนนะครับ
Nothing will stop me from keeping my word to you, the people. We will make America safe, strong, prosperous.
ครับทรัมป์ได้กล่าวว่าไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดยั้งผมที่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพวกคุณเหล่าประชาชน เราจะทำให้อเมริกาปลอดภัย แข็งแกร่ง รุ่งเรือง ทรงพลังและเสรีอีกครั้งหนึ่ง ทรัมป์จะเริ่มบริหารประเทศอย่างเป็นทางการวันที่ 20 มกราคมนะครับ แต่ว่าเขานั้นได้เริ่มพูดคุยกับผู้นำโลกคนอื่นๆไปบ้างแล้ว เช่นนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮู และประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับ รัฐบาลรัสเซียปฏิเสธรายงานที่บอกว่าทรัมป์นั้นได้พูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้ว นักวิเคราะห์กล่าวนะครับว่าการที่ทรัมป์สัญญาที่จะทำให้สงครามต่างๆจบลงโดยเร็ว แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะทำเช่นนั้นจริง
When it comes to the Middle East, I think in some ways the message will be hurry up and finish this war.
ชาลส์ คุปชาน นักวิจัยอาวุโสแห่ง Council on Foreign Relations กล่าวว่าเมื่อพูดถึงตะวันออกกลางผมคิดว่าคงมีบางวิธีที่จะส่งสัญญาณไปว่ารีบเร็วทำเร็วเข้ารีบทำให้สงครามจบลง คุปชานนั้นบอกด้วยว่าสัญญาณจากทรัมป์สู่ยูเครนจะมีความชัดเจนว่าเขาต้องการให้ความขัดแย้งกับรัสเซียนั้นจบลงด้วย ทรัมป์ไม่เคยให้รายละเอียดว่าจะทำอย่างไรให้สงครามจบลง แต่ว่านักวิเคราะห์ กล่าวนะครับว่าเขานั้นมักจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเงินหลายพันหลายหมื่นล้านดอลลาร์ที่สหรัฐใช้ไปเพื่อการช่วยเหลือยูเครน หากว่าจะต้องมีทางออกให้สงครามนี้จบลง รัฐบาลเคียฟจึงจำเป็นต้องยอมถอย ซึ่งคงจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเซเลนสกี้ครับ
Ми хочемо справедливого закінчення війни. Я впевнений, що
ครับผู้นำยูเครนกล่าวว่าเราต้องการเห็นการจบลงของสงครามอย่างมีความยุติธรรม ผมเชื่อว่าหากมันจบลงอย่างรวดเร็ว นั่นหมายถึงความพ่ายแพ้ ขณะนี้เกาหลีเหนือส่งทหารไปช่วยมอสโก สงครามในยูเครนนั้นอาจจะมีผลในทางปฏิบัติกว้างขวางมากขึ้นหากคำนึงถึงปัจจัยดังกล่าวนะครับ ในเวลาเดียวกันก็มีความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วย สำหรับสงครามในตะวันออกกลางครับทรัมป์นั้นย่อมจะต้องบริหารจัดการความสัมพันธ์กับอิสราเอลที่ต้องการขยายผลของเป้าหมายของตนอย่างเต็มที่มากไปกว่าการหยุดยิงและไม่ใช่เพียงแค่กับกลุ่มฮามาสเท่านั้นแต่รวมถึงกลุ่มเฮสบอลลาห์ในเลบานอนโดยทั้งสองกลุ่มนั้นต่างเป็นขบวนการที่เป็นตัวแทนของอิหร่านครับ
אנחנו רואים עין בעין את האיום האיראני על כל מרכיביו ואת הסכנה שנשקפת ממנו.
ครับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกล่าวว่าเรารับรู้ได้ถึงภัยคุกคามจากอิหร่านในทุกองค์ประกอบและอันตรายของมันและเราก็รับรู้ได้ถึงโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าของอิสราเอลในเรื่องสันติภาพและการแผ่ขยายของเราเช่นกัน นอกจากนี้นะครับทรัมป์กล่าวว่าจะดำเนินนโยบายที่แข็งขันด้านการค้าโดยเฉพาะกับจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นได้กล่าวในตอนแสดงความยินดีกับทรัมป์ที่ชนะการเลือกตั้งว่าทางสีจิ้นผิงนั้นต้องการเห็นความสัมพันธ์กับสหรัฐที่มั่นคง แข็งแกร่งและยั่งยืน เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่าสีจิ้นผิงได้ชี้ให้เห็นว่าประวัติศาสตร์เผยว่าจีนและสหรัฐได้ประโยชน์จากการร่วมมือกันและเจ็บปวดจากการเผชิญหน้ากันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรัฐพลคะสำหรับรายงานเชิงวิเคราะห์นะคะซึ่งไปตามอ่านกันต่อได้ทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะมาฟังข่าวกันต่อค่ะเกี่ยวเนื่องกับคดีความหลายคดีของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะทางผู้พิพากษาได้เลื่อนการตัดสินถึงความเป็นไปของคดีเงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่ค่ะเมื่อวันอังคารในระหว่างที่อัยการกำลังพิจารณาว่าจะเดินหน้าคดีนี้ต่อไปหรือไม่ขณะที่ทนายความของทรัมป์แย้งว่าต้องยุติคดีนี้ไปเพื่อให้ทรัมป์นั้นเข้ามาบริหารประเทศได้ค่ะสำนักข่าว AP รายงานว่าการเลื่อนการพิจารณาคดีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงพลวัตของคดีซึ่งเน้นไปที่ทรัมป์จากการเรื่องเงินที่มอบให้กับดาราหนังผู้ใหญ่ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี 2016 และทำให้เขากลายเป็นอดีตผู้นำสหรัฐคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีอาญานะคะตามกำหนดการเดิมการพิจารณาคดีนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 26 พฤศจิกายนค่ะแต่อัยการพิเศษแมทธิว โคแลนเจโลระบุในอีเมลที่ส่งต่อให้ศาลนครนิวยอร์กว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและตอนนี้ทีมอัยการระบุว่ากำลังพิจารณาแนวทางอื่นๆซึ่งรวมถึงความเป็นไปได้ที่ว่ากระบวนการพิจารณาคดีนี้อาจไม่เป็นไปตามแผนการเดิมที่วางเอาไว้ด้านทนายความทรัมป์เอมิล โบฟได้แย้งว่าคดีนี้ต้องยุติการพิพากษาและดำเนินคดีไปเพื่อหลีกเลี่ยงอุปสรรคต่อความสามารถในการบริหารประเทศของประธานาธิบดีทรัมป์ รายละเอียดทั้งหมดนี้ได้รับการเผยแพร่เมื่อวันอังคารค่ะโดยผู้พิพากษาฮวนเมอร์ชานหัวหน้าคณะผู้พิพากษามีกำหนดการต้องพิจารณาคำร้องของทนายทรัมป์ที่ขอให้คำตัดสินต่อคดีนี้เป็นโมฆะตามคำตัดสินของศาลสูงสหรัฐที่ให้สิทธิคุ้มครองบางส่วนกับประธานาธิบดีโดยผู้พิพากษาเมอร์ชันได้กล่าวกับทนายความทรัมป์ว่าตนจะระงับกระบวนการและเลื่อนการพิจารณาเรื่องนี้ไปจนถึงอย่างน้อย 19 พฤศจิกายนนี้เพื่อที่ว่าทีมอัยการจะหาหนทางต่อไปของคดีขณะที่ฝ่ายอัยการก็ปฏิเสธจะให้ความเห็นในเรื่องนี้เมื่อ AP ติดต่อสอบถามไปในช่วงเวลาที่รายงานข่าว AP รายงานว่าเริ่มมีการประเมินแล้วว่าจะหาทางลงให้กับคดีความดังกล่าวอย่างไรเพราะกระทรวงยุติธรรมมีนโยบายว่าผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจะไม่สามารถถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้อย่างไรก็ตามทรัมป์ไม่สามารถใช้อำนาจสั่งอภัยโทษตนเองในคดีระดับรัฐที่ถูกศาลนิวยอร์กตัดสินว่ามีความผิดในคดีเงินค่าปิดปากแต่เขาอาจจะใช้สถานะว่าที่ผู้นำคนใหม่ในการต่อรองให้ศาลเลื่อนลดหรือล้างคำพิพากษาหรือโทษจำคุกได้ส่วนคดีความที่คาดว่าจะดำเนินต่อไปหรืออย่างน้อยจะกลับมาพิจารณากันใหม่หลังทรัมป์ลงจากตำแหน่งคือคดีแทรกแซงการเลือกตั้งในรัฐจอร์เจียสืบเนื่องจากการที่อัยการสั่งฟ้องเขาได้รับการเลือกตั้งอีกสมัยค่ะ
ครับก็เป็นความคืบหน้าทางการเมืองนะครับและต้องมีหลายอย่างที่ต้องติดตามเกี่ยวกับการเมืองอเมริกันภายใต้ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่าลืมกดติดตาม
ค่ะ
VOA ไทยนะครับและตอนนี้ก็ดูเราได้ทางช่อง YouTube และ Facebook กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเอาละครับมาที่เรื่องราวข้ามมาที่จีนกันบ้างนะครับ ชายชาวจีนนั้นขับรถพุ่งชนเข้าใส่ฝูงชนที่กำลังออกกำลังกายอยู่ที่ศูนย์กีฬาแห่งหนึ่งในเมืองจูไห่ทางใต้ของจีนนะครับเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 35 คนนะฮะและบาดเจ็บ 43 คน ตำรวจเมืองดังกล่าวนั้นจับกุมตัวชายวัย 62 ปีซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุขับรถพุ่งชนใส่ฝูงชนโดยตั้งใจเมื่อคืนวันจันทร์นะครับขณะที่กำลังมีการ จัดนิทรรศการการบินประจำปีที่เมืองดังกล่าวครับตำรวจกำลังสืบสวนหาสาเหตุและแรงจูงใจของผู้ต้องหารายนี้ซึ่งระบุภายหลังว่าแซ่ฟานนะครับภาพจากวิดีโอหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและมีคำสั่งให้ประชาชนเร่งหนีออกจากบริเวณที่เกิดเหตุผู้คนหลายสิบคนนอนอยู่ที่พื้นรอบศูนย์กีฬาแห่งนี้โดยแถลงการของตำรวจระบุว่ารถยนต์ของคนร้ายได้พุ่งชนเข้าใส่คนจำนวนมากนะครับ ในช่วงเช้าวันอังคารมีรายงานว่าผลการค้นหาเหตุการณ์นี้ในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนได้ถูกเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับรวมถึงผลการค้นหาเกี่ยวกับศูนย์กีฬาจูไห่ในเว็บไซต์เว่ยโปก็แทบจะไม่มีเนื้อหาที่ระบุถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและภาพเหตุการณ์รวมถึงรายละเอียดต่างๆก็ถูกลบไปด้วย ตามปกติแล้วนะครับมีประชาชนจำนวนมากมาเล่นกีฬาและออกกำลังกายที่ศูนย์กีฬาแห่งนี้เป็นประจำทุกวันแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ศูนย์ดังกล่าวได้ถูกสั่งปิดไปอย่างไม่มีกำหนด ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเกิดเหตุทำร้ายประชาชนหลายครั้งในประเทศจีนโดยผู้ที่ถูกทำร้ายส่วนใหญ่เป็นนักเรียนเช่นเมื่อเดือนตุลาคมชายวัย50ปีผู้หนึ่งถูกจับกุมหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาว่าใช้มีดแทงนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บ5คนและเมื่อเดือนกันยายนมีเหตุทำร้ายด้วยมีดที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เซี่ยงไฮ้ทำให้มีผู้เสียชีวิต3รายครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ามีเรื่องราวของภารกิจนายกไทยในสหรัฐมาฝากกันค่ะ นายกรัฐมนตรีของไทยใช้เวลาระหว่างการเดินทางเข้าร่วมการประชุมสุดยอดเอเปกที่เปรูแวะเยี่ยมพบปะชาวชุมชนไทยที่นครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะซึ่งคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ส่งรายงานมาจากนอร์ทฮอลลีวูดรัฐแคลิฟอร์เนียเกี่ยวกับภารกิจนี้และมีมุมมองของคนไทยที่ฝากถึงนายกมานำเสนอเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ชาวชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิสรวมตัวต้อนรับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในระหว่างเดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่สหรัฐ โดยร่วมพบปะชาวไทยในต่างแดนที่วัดไทยลอสแอนเจลิส
ตื่นเต้นที่จะมานะคะคณะที่มาจากเมืองไทยนะคะก็อยากมาเจอทุกๆคนคนไทยทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะก็คิดว่าคนที่นี่ก็น่าจะคิดถึงประเทศไทยเช่นกันนะคะมาที่นี่ก็เหมือนกับว่าเราก็ได้มาเจอกันแล้วก็ได้คิดถึงเมืองไทยซึ่งกันและกันนะคะ ไม่เคยมาที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มาเจอพี่น้องคนไทยมาเจอชุมชนไทยที่ รวมกันเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ
นางสาวแพทองธารใช้โอกาสระหว่างการเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำประเทศเขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกครั้งที่ 31 ที่ประเทศเปรูมาแวะที่นครลอสแอนเจลิส ก่อนร่วมประชุมมอบนโยบายกับหน่วยงานราชการไทยในสหรัฐและร่วมกิจกรรมกับชาวชุมชนไทยโดยได้ร่วมชมการแสดงนาฏศิลป์ดนตรีและการสาธิตมวยไทยของกลุ่มเยาวชนลูกหลานชาวไทยที่มาร่วมให้การต้อนรับ
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยก็มีจุดมุ่งเน้นนะคะในการพัฒนาเรื่องของ Soft Power มีด้านอื่นๆด้วยนะคะแต่ Soft Power เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ลิงก์กับพี่น้องที่ LA ได้อย่างชัดเจนที่สำคัญฝากไว้นะคะว่าถ้ามีลูกหลานนะคะช่วยชวนกลับไปทำงานที่บ้านเราเยอะๆนะคะ จะได้บ้านเราจะได้พัฒนานะคะเชื่อว่าทุกท่านต้องมีลูกหลานมีครอบครัวที่เก่งมีศักยภาพแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะรัฐบาลผลักดันเต็มที่
ชาวชุมชนไทยหลายคนเดินทางไกลมาจากต่างเมืองเพื่อร่วมกิจกรรมพบปะนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
รู้สึกดีใจตื่นเต้นจะได้เจอนายกมาให้กำลังใจนายก ขอให้นายกช่วยเป็นอนาคตให้กับลูกๆ ในฐานะที่แม่ได้เห็นว่านายกได้มาแล้วก็มาทำเรื่องของโครงการซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัวหนึ่งงานเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำเราอยากสนับสนุน เราชอบในความตั้งใจของคนรุ่นใหม่ ที่มาเป็นผู้นำ
ครับก็ดีใจนะครับเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองมาเยี่ยมชุมชนไทยของเรานะครับในฐานะที่เป็นคนไทยก็ถือว่าเป็นเกียรติของเรานะครับ
ยังเหมือนเดิมอยากให้นายกสนับสนุนการแลกเปลี่ยนการศึกษา เด็กไทยเด็กมาเรียนที่อเมริกาบ้าง หรือครูอเมริกันไปสอนที่ไทยบ้าง เพราะการศึกษาจะเป็นการเริ่มต้นของคุณภาพของชีวิตของคนนะคะ นั่นคือคุณภาพของชีวิตมนุษย์ทุกคน
ผมคิดว่าเป็นภารกิจของฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะ ที่เมื่อท่านนายก ฝ่ายประชาธิปไตยนายกพลเรือนมาเนี่ย เราอยู่ที่ไหนต้องมาให้กำลังใจครับ
I feel like a lot of Thai American youth are disconnected from their culture.
ด้านเคนฉลองราชพงพาณิชย์นักศึกษาปีหนึ่งจากมหาวิทยาลัย Pierce College ที่เคยผ่านการเรียนการสอนจากโรงเรียนพุทธศาสนาวัดไทยมาก่อนมองว่าเด็กไทยอเมริกันในหลายพื้นที่ขาดการเข้าถึงความเป็นไทยหากรัฐบาลไทยเข้ามาช่วยสนับสนุนจะทำให้เด็กไทยต่างแดนได้ซึมซับวัฒนธรรมไทยมากขึ้น ด้านโอภาส มลิพันธ์นายกสภาไทยทาวน์ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้มองว่ามีความเป็นห่วงถึงนโยบายการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศไทยของรัฐบาลสหรัฐในอนาคตที่อาจส่งผลกระทบกับการดำเนินธุรกิจของคนไทยทั้งในไทยทาวน์เองและในอเมริกาจึงอยากฝากความหวังให้รัฐบาลแพทองธารเข้ามาช่วยดูแล
ตอนนี้ต้นทุนต่างๆ การทำธุรกิจในอเมริกาเนี่ยต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าเช่าร้าน และค่าวัตถุดิบนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราเจอ กำแพงภาษีที่สูงขึ้นในการนำวัตถุดิบเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนของการทำอาหารไทยมันสูงขึ้นครับ ก็เลยถ้ารัฐบาลไทยสามารถช่วยตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยให้ร้านอาหารไทยในอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้ดีมากขึ้นครับ
อาหารไทย วัฒนธรรมไทย คนไทยก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกชื่นชอบนะคะ
นายกรัฐมนตรีไทยใช้เวลา 2 วันที่นครลอสแอนเจลิสก่อนจะเดินทางไปร่วมประชุมเอเปกที่ประเทศเปรูโดยรายงานจากสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านอกจากการพบปะชุมชนไทยและข้าราชการไทยแล้วนายกรัฐมนตรีมีกำหนดพบปะกับนักธุรกิจภาคเอกชนในสหรัฐในด้านการลงทุนโดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายกับสมาคมผู้สร้างภาพยนตร์แห่งสหรัฐอีกด้วย สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากเมืองนอร์ทฮอลลีวูดรัฐแคลิฟอร์เนีย
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุภกิจค่ะและสามารถไปติดตามอ่านรายงานของเราได้อีกครั้งนะคะทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะและเรามี live stream ให้ได้ติดตามกันนะคะทั้งทาง Facebook และ YouTube ค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
มาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้นะคะปิดแบบแดงทั้งกระดานนะคุณรัตพลคือย่อตัวลงมาครั้งแรกหลังจากเขียวยกแผงกันต่อเนื่องมา5วันรวดนะฮะจากการที่นักลงทุนจับตาตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐกล่าวคือดาวโจนส์นะคะลบ382จุดค่ะที่
อืม
43,910 จุด S&P ลบ17จุดค่ะที่ 5,983 จุด NASDAQ ลบ17จุดเช่นกันนะคะปิดที่ 19,281 จุดราคาทองคำลบ 0.41% ที่ 2,607 ดอลลาร์กับอีก10เซนต์ต่อออนซ์ค่าเงินบาท วันนี้1ดอลลาร์แลกได้34บาทกับอีก81สตางค์คุณรัฐพล
ครับและบริษัทอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ของสหรัฐ Amazon นะครับก็อยู่ระหว่างการพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะครับใช้สำหรับคนขับรถขนส่งสินค้าเพื่อช่วยนำทางการขนส่งอย่างราบรื่นและรวดเร็วขึ้นอ้างอิงข้อมูลจากผู้เกี่ยวข้องจากโครงการดังกล่าวอย่างน้อย 5 รายในข้อมูลของรอยเตอร์สครับ Amazon นั้นเล็งยกระดับการจัดส่งสินค้าที่รวดเร็วกว่าเดิมด้วยเทคโนโลยีแว่นตาอัจฉริยะนี้ที่จะช่วยบอกเส้นทางจัดส่งสินค้าอย่างละเอียดทุกเลี้ยวโค้งบนหน้าจอที่ระบุเส้นทางเล็กๆบนแว่นนะครับที่จะคอยบอกเส้นทางผู้จัดส่งสินค้าทั้งบนท้องถนนและภายในอาคารด้วยนะฮะแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องบอกกับรอยเตอร์ว่าโครงการแว่นตาอัจฉริยะดังกล่าวมีชื่อว่าเอมิเลียซึ่งอยู่ระหว่างการพัฒนาและมีหน้าตาคล้ายกับแว่นอัจฉริยะ Echo Frames ที่เปิดตัวไปเมื่อหลายปีก่อนและจะมีหน้าตาที่มีจอขนาดเล็กบนเลนส์แว่นข้างหนึ่งนะครับเพื่อให้คนขับรถขนส่งสินค้าใช้ระบบ GPS ได้เป็นในตัวโครงการ Amelia เป็นที่ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงความพยายามในการลดต้นทุนการขนส่งสินค้าเพื่อแข่งกับคู่แข่งอย่าง Walmart จากการที่ประเมินว่าต้นทุนการขนส่งราวครึ่งหนึ่งนะครับคือต้นทุนการจัดส่งสินค้าอยู่ที่ไมล์สุดท้ายของการจัดส่งนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเดินทางตามหมู่บ้านอาคารเพื่อส่งสินค้าซึ่งใช้เชื้อเพลิงและเวลาในการจัดส่งมากกว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับโครงการแว่นตาอัจฉริยะนี้ยังมีอุปสรรคที่รออยู่ข้างหน้านั่นก็คือ Amazon นั้นยังเผชิญกับปัญหาการทำให้แบตเตอรี่ของแว่นนี้ใช้ได้นานเท่ากับ 8 ชั่วโมงอยู่ และต้องทำให้มีน้ำหนักเบาพอที่จะสวมใส่ได้ตลอดทั้งวันและแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือ Amazon นั้นยังต้องผลักดันให้คนขับส่งสินค้าของบริษัทนั้นหันมาใส่แว่นตานี้ซึ่งอาจจะเป็นการรบกวนสำหรับคนที่ใส่แว่นสายตาอยู่แล้วครับ
ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาก็เล็งเห็นความสำคัญเรื่องการแก้ปัญหาต้นทุนการขนส่งเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องใช้ในการแข่งขันกับคู่แข่งอยู่นะคะเอาละค่ะมาส่งท้ายกันวันนี้นะคะไปดูประเพณีโบราณนะคะที่เกิดขึ้นในโบลิเวียค่ะโดยเมื่อวันที่8พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะชาวโบลิเวียหลายร้อยคนในกรุงลาปัสขุดกะโหลกของผู้เป็นที่รักขึ้นมาตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามเพื่อระลึกถึงผู้วายชนและก็ขอพรเป็นสิริมงคลให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะซึ่งเป็นพิธีกรรมในลักษณะบูชาบรรพบุรุษของเขาซึ่งมีการผสมผสานกับความเชื่อแบบแคทอลิกด้วยโดยคนท้องถิ่นนะคะเรียกกะโหลกว่ายาติตาสค่ะที่ถูกตกแต่งด้วยสารพัดสิ่งของนะคะไม่ว่าจะเป็นการถักเปียผมใส่ลงไปการสวมแว่นกันแดดให้แล้วก็มีการคาบยาสูบให้นะคะรวมถึงโปรยด้วยใบโคคาซึ่งเป็นพืชที่ใช้ในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมพื้นถิ่นของเขาพิธีกรรมนี้จัดขึ้น1สัปดาห์ค่ะหลังวันสมโภชนักบุญและเทศกาลแห่งความตายนะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็บอกกับ
ครับ
AP ค่ะว่าน่าจะเป็นที่นิยมในพื้นที่มาตั้งแต่สมัยก่อนอิทธิพลจากยุโรปจะเข้ามาเลยค่ะซึ่งมีการใช้กะโหลกเป็นสัญลักษณ์ของความตายรวมถึงการเกิดใหม่ด้วยนะคะก็เป็นพิธีที่ เกิดขึ้นในโบลิเวียนะคะที่เรานำมาฝากกันส่งท้ายข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ค่ะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์ คุณรัตพลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหน่าสนใจตรงแว่นตาอัจฉริยะ แล้วก็ชอบใจตรงที่ส่วนสุดท้ายที่บอกว่า สำหรับคนที่สวมแว่นตาอยู่แล้วค่ะ คุณรัตพล คุณนิติการ จะจัดการอย่างไรกับแว่นตาตัวเอง ต้องทำให้แว่นตาอัจฉริยะนั้นอัจฉริยะยิ่งขึ้นในแง่ของมีการปรับระดับสายตาให้เราด้วยไหมคะ มันปรับไหมหรือยังไม่ได้มีตรงนี้ทำให้คนสวมแว่นตายังสับสนว่าจะใช้ตอนไหนอย่างไรดีหรือเปล่าคะ
จริงๆ อันนี้เป็นโครงการที่คือเขาก็เป็นการนำเสนอว่ามีการพัฒนาอยู่นะคะตัวที่ยังสำเร็จออกมาก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าไม่ว่าจะทำแว่นตาอัจฉริยะมามากแค่ไหนแต่ถ้าคนที่ใส่แว่นไปแล้วใส่ต่อไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาแบบซ้อนสองซ้อนสามนะแล้วก็เกิดความลำบากโดยเฉพาะคนที่ต้องขับรถไปส่งสินค้าซึ่งทำงานแข่งกับเวลาอยู่แล้วอย่างนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่าง Google นี่เคยเปิดตัวใหญ่มากไปแล้วครั้งหนึ่งจำได้ว่าน่าจะสัก10ปีที่แล้วแต่ก็ไม่มีใครใส่มาเป็นที่ฮิตไม่ได้เห็นตามท้องถนนที่เห็นแล้วก็แต่ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าการเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้เชิงพาณิชย์ก็คือ
ค่ะ อืม ใช่ อืม
การที่จะมาลดต้นทุนของการเอาสินค้าเนี่ยไปวางส่งให้กับผู้รับโดยใช้แว่นตาช่วยทำให้นำทางนะไม่ต้องเดินหลงในตึกนะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาที่แข่งขันกันเหลือเกินนะด้านราคาท่ามกลางต้นทุนที่สูงขึ้นครับ
ใช่
ค่ะ ดีมากเลย ไม่หลง แต่ว่าจะตามัวหรือเปล่านี่ก็เป็นห่วงนะพออายุเยอะขึ้นก็สายตายาว
ครับ
มันได้ประโยชน์ ได้สถานหนึ่งใหญ่ๆเลยอีกสถานหนึ่งก็ความชัดเจนนะต้องรอดูพัฒนาการวิวัฒนาการของเทคโนโลยีต่อไป ขอบคุณ